ท่ามกลางความเงียบสงบและร่มรื่นของผืนป่าอันอุดมสมบูรณ์ ณ วัดป่าบ้านตาด จังหวัดอุดรธานี สถานที่ซึ่งตัดขาดจากความวุ่นวายของโลกภายนอก นามของหลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน ไม่ได้ถูกจารึกไว้เพียงในฐานะพระเถระผู้ใหญ่ในสายวิปัสสนากรรมฐาน หรือศิษย์เอกของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตเท่านั้น แต่สำหรับพุทธศาสนิกชนและชาวไทยจำนวนมหาศาล ท่านคือสัญลักษณ์แห่ง มหาบุรุษ ผู้ทรงพลังแห่งจิตวิญญาณ ผู้ซึ่งใช้ธรรมะอันบริสุทธิ์ สร้างปาฏิหาริย์ที่จับต้องได้จริง ในโลกแห่งสมมุติบัญญัติ หากเราจะพยายามนิยามความหมายของคำว่า ปาฏิหาริย์ในบริบทของหลวงตา เราอาจจำต้องละวางภาพจำของอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เหนือธรรมชาติ แบบนิยายปรัมปราลงเสียก่อน เพราะปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่และแท้จริงที่สุดที่ท่านได้กระทำคือปาฏิหาริย์แห่งการชำระล้างจิตใจ และการเสียสละเพื่อส่วนรวมอย่างไม่มีประมาณ ซึ่งทรงพลานุภาพยิ่งกว่าเวทมนต์ใด ๆ
เมื่อเราหมุนเข็มนาฬิกาย้อนกลับไปสู่ช่วงเวลาแห่งความมืดมนที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ไทย นั่นคือวิกฤตเศรษฐกิจต้มยำกุ้ง ปีพุทธศักราช 2540 ช่วงเวลาที่ประเทศไทยเปรียบเสมือนคนป่วยหนักที่กำลังจะหมดลมหายใจจากการล้มละลายทางเศรษฐกิจ ผู้คนสิ้นหวัง ธุรกิจล้มระเนนาด และหนี้สินล้นพ้นตัว ในห้วงเวลาที่ไร้แสงสว่างนั่นเอง ปาฏิหาริย์ที่โลกต้องจารึกก็ได้บังเกิดขึ้น ไม่ใช่จากนักเศรษฐศาสตร์ระดับโลก หรือองค์กรข้ามชาติ แต่เกิดจากพระป่าชราภาพรูปหนึ่ง ผู้ครองเพียงผ้ากาสาวพัสตร์เก่าๆ และฉันอาหารเพียงมื้อเดียว ท่านได้ลุกขึ้นมาเปรียบเสมือนแม่ทัพธรรม นำพาโครงการช่วยชาติ ระดมทองคำและเงินดอลลาร์เข้าสู่คลังหลวง เพื่อกอบกู้เอกราชทางเศรษฐกิจของชาติคืนมา ปรากฏการณ์ในครั้งนั้น สะท้อนให้เห็นถึงบารมีธรรมที่สั่งสมมาอย่างยาวนานข้ามภพข้ามชาติ จนสามารถหลอมรวมหัวใจของคนไทยทั้งประเทศให้เป็นหนึ่งเดียวอย่างน่าอัศจรรย์ ภาพของคุณยายผู้ยากไร้ที่ยอมถอดสร้อยทองเส้นสุดท้าย ภาพของเศรษฐีที่เทหมดหน้าตัก หรือภาพของผู้คนหลั่งไหลนำสมบัติส่วนตัวมาถวาย ล้วนไม่ได้เกิดจากความงมงาย หรือการถูกชักจูงด้วยกิเลส
แต่เกิดจากศรัทธาอันบริสุทธิ์ที่สัมผัสได้ถึงความบริสุทธิ์ของวัตรปฏิบัติที่หลวงตาแสดงให้เห็นเป็นประจักษ์ ท่านประกาศก้องว่า เราจะไม่เอาแม้แต่สตางค์แดงเดียว ทองคำตันแล้วตันเล่าที่ไหลเข้าสู่คลังหลวง คือเครื่องพิสูจน์ว่าท่านคือผู้ที่ละแล้วซึ่งกิเลส ความโลภและสมบัติพัสถานทั้งปวงอย่างสิ้นเชิง เป็นการเสียสละที่กระตุกจิตวิญญาณของคนในชาติให้ตื่นรู้ถึงความสามัคคี ยิ่งไปกว่านั้นในมิติของวงกรรมฐาน ยังมีเรื่องราวที่เล่าขานกันด้วยความศรัทธาสูงสุด นั่นคือ ปาฏิหาริย์แห่งอัฐิธาตุ ภายหลังจากที่ท่านละสังขาร สรีระสังขารที่เผาไหม้กลับไม่ได้เหลือเพียงเถ้าถ่านธรรมดา แต่แปรสภาพเป็นพระธาตุที่มีวรรณะสันฐานงดงาม ใสสะอาดดุจแก้วมณี บ้างเป็นสีทองอุไร บ้างใสดั่งเพชร ซึ่งในทางพุทธศาสนาเถรวาทถือเป็นเครื่องยืนยันขั้นสูงสุด ถึงจิตที่บริสุทธิ์ จิตตวิสุทธิ ของพระอรหันต์ ผู้ซึ่งซักฟอกธาตุขันธ์จนหมดจดจากอาสวะกิเลส เป็นรูปธรรมที่วิทยาศาสตร์ไม่อาจหาคำตอบได้ แต่เป็นสัจธรรมที่ประจักษ์แก่สายตาชาวโลก ทว่าเหนือกว่าทองคำช่วยชาติ และเหนือกว่าอัคคิธาตุที่กลายเป็นเพชร สิ่งที่ลึกซึ้งและเป็นแก่นแท้ที่สุดคือ
ปาฏิหาริย์แห่งคำสอนของท่านหลวงตามหาบัว มีลีลาการเทศนาที่ดุดัน ตรงไปตรงมา ดังเสียงฟ้าร้องที่ฟาดฟันลงกลางใจคน เพื่อทำลายทิฐิมานะ แต่ภายใต้ความดุดันนั้น กลับเปี่ยมล้นไปด้วยเมตตาธรรม อันหาที่สุดมิได้ ท่านมักจะย้ำเตือนเหล่าศิษยานุศิษย์เสมอว่า ปาฏิหาริย์ที่แท้จริง ไม่ใช่การเหาะเหินเดินอากาศ หรือการรู้เห็นสิ่งลี้ลับ แต่คือการที่คนชั่วกลับใจเป็นคนดี และการที่จิตใจที่เคยมืดบอดด้วยอวิชชาและความหลงผิด กลับสว่างไสวขึ้นด้วยแสงแห่งปัญญา คำสอนของท่านเปรียบเสมือนมรดกธรรมอันล้ำค่า เป็นแผนที่เดินทางทางจิตวิญญาณที่ท่านทิ้งไว้ให้ แม้กายหยาบของท่านจะแตกดับไปตามกาลเวลา แต่เสียงธรรมที่เคยปลุกปลอบและตักเตือนใจผู้คน ยังคงก้องกังวานและส่องสว่างอยู่ในหัวใจของพุทธศาสนิกชน เป็นประทีปนำทางให้ผู้คนก้าวข้ามความทุกข์ และพบกับความสงบเย็นที่แท้จริง จวบจนปัจจุบัน